สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับ วันนี้มาอู่ใหญ่ครับนี่ พามาดูของ FC พลับพลาชัยนะครับนี่ FC พลับพลาชัย เอาเส้นสีขาวนี่ใช่ไหม เส้นสีขาวนะครับนี่ ปูพื้นสีขาวเรียบร้อยแล้วครับ ภายในเอาสีฟ้า เอาสีนี้เลยครับนี่ ภายในก็จะประมาณสีนี้ครับ เดี๋ยวจะพ่นทับอีกทีนะครับนี่ เพิ่งพ่นรอบแรกครับนี่ นี่ ก่อนปีใหม่แน่นอนครับ FC พลับพลาชัยครับ ถ้าจะรับรถก่อนปีใหม่โทรมาทักมาสอบถามทางอู่เลยนะครับ หรือว่าจะรับหลังปีใหม่ก็แล้วแต่นะครับนี่ เพราะว่ารถก็ผมสอบถามช่างมาแล้วนะครับว่าเสร็จก่อนปีใหม่แน่นอน นี่ครับ เสร็จก่อนปีใหม่แน่นอนครับ อันนี้ตัวเส้นก็ FC บอกว่าเอาสีขาวนะครับ ของพลับพลาชัย นี่ สองเกียร์เพลาเดียวนะครับ ไอของพลับพลาชัยนะครับ สองเกียร์เพลาเดียว นี่ สองเกียร์เพลาเดียวนะครับ ของพลับพลาชัย นี่ คอกพลับพลาชัยก็เอาเสมอหัวนะครับ คอกพลับพลาชัยนี่ ไม่เอาเพลาลอยครับ เอากระทะบรรทุกธรรมดานะครับ แต่ว่าเอาแหนบ เสริมแหนบครับ เดี๋ยวแหนบค่อยจัดทีหลังนะครับ พร้อมเก็บช่วงล่างครับนี่ ตอนนี้ยังไม่ได้จัดแหนบนะครับนี่ กระบะก็จะเป็นสีส้มนะครับ ภายในก็จะเป็นสีส้ม พื้นก็จะเป็นสีขาวนะครับนี่ ของ FC พลับพลาชัยนะครับ ถ้าจะรับรถหลังปีใหม่หรือก่อนปีใหม่นี่โทรมาทักมาสอบถามทางอู่ได้เลยนะครับนี่ นี่ทางอู่ก็ถ้าเอาก่อนปีใหม่ก็ทางอู่ก็จะเร่งให้ครับนี่ เพราะว่าช่างก็ไม่ใช่คนพื้นที่นะครับ แกอยู่คนละอำเภอ คนละหมู่บ้านนะครับ คนละอำเภอเลยครับ แกอยู่ละหานทรายครับ แต่ว่าอู่อยู่ประโคนชัยนี่ครับ ถ้าอยากรับรถก่อนปีใหม่นะครับนี่ให้ทักมาทางอู่เลยนะครับนี่พลับพลาชัยครับนี่ นี่ คันนี้ก็เป็นคัน CD Max นะครับของพลับพลาชัย ไอ้เครื่องก็จะให้ทางอู่จัดให้เลยนะครับ แกเอาเครื่อง 14 แรง ไอ้เครื่องที่ลองไอ้ของไอ้ FC สระแก้วนะครับ เครื่องตัวนั้นนะครับ นี่พลับพลาชัยแกจะเอาเครื่องตัวนั้นครับ นี่สตาร์ทมือด้วยครับนี่ของพลับพลาชัยนะครับ พวงมาลัย power เรียบร้อย นี่ครับ พื้นสีไอ้เส้นสีขาวนะครับ ถ้าเส้นสีขาวเราก็ต้องพ่นไอ้พื้นสีขาวนะครับ นี่ เนียนกริบเลยครับนี่ นี่ถ้าใครสนใจครับนี่ ว่าช่วงปีใหม่เนาะลูกหลานได้โบนัสกันเยอะครับนี่ FC ลูกหลานคนไหนที่ทำงานบริษัทนะครับ อยากให้ ไอ้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับ มีรถใช้นี่ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ ผมบอกเลยว่าคุยกับอู่อื่นก่อนนะครับ ค่อยมาติดต่อกับอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่เช็คราคาดูก่อนได้เลยนะครับนี่ ว่าราคาของเราครับ ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ผมบอกเลยครับว่าไม่แพงครับ ประมาณนี้ครับ แบบนี้เกียร์สองลูกเพลาเดียว นี่หรือใครอยากได้เกียร์เดียวเพลาเดียว ผมบอกเลยเงินแสนมีทอนนะครับนี่ นี่แล้วแต่ FC นะครับ อยากได้ตัวไหนเพิ่ม อยากให้อู่เสริมแหนบให้ใส่เพลาลอย หรือว่าจะเป็นสองเพลา เป็นดัมนี่ทางอู่จัดให้ได้หมดนะครับ สตาร์ทมือสตาร์ทกุญแจ ทางอู่ต่อเติมทรัพย์จัดให้ได้หมดครับ แล้วแต่เรื่องราคาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เจ้าของรถครับ นี่จะเอาแบบไหน จะเอาแบบธรรมดาธรรมดาไว้ขนหญ้าให้วัวครับ ไม่ต้องเสริมแหนบ ผมบอกเลยว่าเงินแสนทอนเยอะ นี่ทรงประมาณนี้เงินแสนทอนเยอะครับนี่ ราคาไม่ถึงแสนนะครับเพลาเดียว เพลาเดียว นี่รถใช้งานปกติครับนี่สตาร์ทมือสตาร์ทกุญแจพวงมาลัย power แล้วแต่เจ้าของรถนะครับ อยากได้แบบไหนก็มาสอบถามทางอู่ได้เลยนะครับนี่
คิวต่อไปด้วยเด้อ
ฮะ
คิวต่อไปด้วยเด้อ
นะครับผมนี่ ของเราก็ติดจองอยู่หลายคันนะครับนี่ต่อจากพลับพลาชัยนะครับนี่ เราก็ยังมีดัมอีก2คันนะครับนี่เป็นของร้อยเอ็ดกับ ไอ ชุมพลบุรี เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ เจ้าของอู่แกไปส่งรถอยู่ สระแก้วครับ ที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะครับนี่แกไปส่งรถอยู่สระแก้วนะครับนี่ ของเรามีช่างคนเดียวนะครับ นี่ ช่างคนเดียวงานก็จะออกมาละเอียดนิดหนึ่งครับนี่ คนเดียวทำงานคนเดียวเลยครับนี่งานเชื่อมงานปะงานนี่ครับ ก็คนเดียวเลยครับนี่ ถ้าหลายคนก็ต่างคนต่างทำมันก็ อาจจะไม่ ออกมาไม่ดูไม่เรียบไม่เนียนนะครับ แต่ว่านี่คนเดียวนะครับนี่ช่างคนเดียวประกอบคนเดียว คนเดียวตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับนี่ นี่ทางอู่ก็จะเป็นคนแค่จัดหาคันซีให้ครับ ไม่มีผุมีร้าวเลยนะครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์นะครับนี่ ของพลับพลาชัยนะครับ ถ้าจะรับรถก่อนปีใหม่ครับ ทักมาทางอู่ได้เลยนะครับนี่พลับพลาชัยครับ หรือว่าจะหลังปีใหม่ก็แล้วแต่เจ้าของรถนะครับ ถ้าก่อนปีใหม่ก็ทางอู่ก็จะเร่งให้ครับนี่ ผมว่ารับก่อนปีใหม่แหละดี <laughs> ดี ของเราพอจะได้มีเงิน ทำต่อเราเป็นอู่เล็กๆครับนี่เป็นอู่เล็กๆครับนี่อยากให้รับรถก่อนปีใหม่นะครับ FC พลับพลาชัย เพราะว่าเราจะมาหมุนเงินต่อนะครับคันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพามาดูคันซีเลยนะครับนี่ ของไอ้ร้อยเอ็ดนะครับนี่คันซีใช้ของวีโก้เนาะ นี่ครับ ของร้อยเอ็ดเป็นดำนะครับนี่คันซีใช้ของวีโก้เลยครับ คันซีก็ใหญ่นะครับนี่ คันซีไม่มีผุมีร้าวนะครับแค่มันเปื้อนดินครับยังไม่ได้ล้างได้เช็ดครับนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้ นี่ครับ พาดูใกล้ๆครับไม่มีผุมีร้าวนะครับแค่คันซียังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บรายละเอียด นี่ครับเดิมๆเลยครับคันซี เดิมๆเลยแหนบก็ยังไม่ได้เสริมไม่ได้อะไรนะครับนี่ ไม่ต้องตกใจนะครับ ร้อยเอ็ดนี่คันซีครับผมบอกเลยไม่มีผุมีร้าว ทางอู่คัดคันซีมาให้อย่างดีเลยครับนี่ ดูครับให้ดูใกล้ๆเลยครับถ้ามีผุมีร้าวนะครับ โทรมาได้เลยนะครับนี่ เรามีพนักงานคัดคันซีให้อย่างดีครับมี QC 3-4 คนนี่นั่งเช็ครายละเอียดนั่งคัดนะ วันนี้ QC ไม่อยู่นี่ว่าจะถ่ายให้ดู QC ครับแต่ละคนนี่หน้าตาเนี่ยเนียนกริบ <laughs> จริงไหมตะไบ <laughs> แต่ละคนนี่ใสปิ้งนี่ครับนั่งเช็ครายละเอียดคันซีให้ครับ นี่พอดีวันนี้ติดงานครับวันอาทิตย์ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ ต่อจากคันนี้ก็เป็นดัมเหมือนกันนะครับ ของไอ้ชุมพลบุรี นี่ครับ ใครได้โบนัสเยอะก็อยากได้รถให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้นะครับรถอีแตนไว้ใช้งานขนหญ้า ขนข้าวขนอะไรนะครับขนมันนี่ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นดัมหรือว่าธรรมดาครับ ใช้งาน นี่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ โทรมาสอบถามข้อมูลได้ครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์นะครับ นี่หรือว่าจะสอบถาม FC คนก่อนๆที่ซื้อรถไปจากอู่ต่อเติมทรัพย์แล้วว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงครับ ราคาพอใช้ไหมนี่ครับ โทรคุยสอบถามกันได้นะครับนี่ หรือใครอยากได้คันใหญ่ครับนี่ผมพาไปดูเลยนี่คันซีตัวนี้ครับนี่ของแท้แต่ยังไม่เปิดครับตัวนี้ครับนี่ยังเก็บอยู่ยังหมกอยู่ครับนี่ตัวนี้ นี่ครับผมบอกเลยว่าของแท้ครับคันซีตัวนี้ ใหญ่จริงๆนี่ถ้าใครอยากได้คันนี้ครับยังไม่บอกนะครับว่าเป็นคันซีอะไรนี่ถ้าคนใช้รถก็อาจจะรู้แล้วครับว่าคันซีตัวนี้เป็นของตัวไหน ใหญ่จริงครับดู นี่ใหญ่กว่าของวีโก้อีกครับ ตัวนี้มีแผนนะครับว่าจะวางเพลาเดียวแล้วครับแต่ว่าใส่เป็นเพลา6ล้อตัวนี้ครับว่าจะทำดัมโชว์นะครับเพลา6ล้อเพราะว่าคันซีใหญ่มากครับตัวนี้นี่หายากครับคันซีตัวนี้ครับนี่หมกไว้ก่อนคันซีใหญ่มากครับหายากครับนานๆจะได้เจอทีครับคันซีแบบนี้นี่ว่าจะวางเพลา6ล้อนะครับนี่ทำดำครับนี่แต่ยังไม่มีเจ้าของนะครับถ้าใครสนใจนะครับโทรมาสอบถามทางอู่ได้เลยนะครับนี่คันนี้จะวางเพลา6ล้อนะครับถ้ายังไม่มีเจ้าของ หรือว่าใครอยากใช้คันซีตัวนี้ให้ทางอู่ทำแบบธรรมดาธรรมดาให้ก็ได้ครับแต่จะเอาคันซีใหญ่ครับนี่โทรมาสอบถามทางอู่ได้เลยนะครับนี่แต่ว่าถ้าไม่มีเจ้าของทางอู่ก็ว่าจะทำวางเพลา6ล้อนะครับนี่ทำเป็นดัมครับไว้โชว์หน้าอู่สักคันหนึ่งถ้ามีเจ้าของก็เราก็จะทำให้นะครับถ้าใครสนใจคันซีตัวนี้คันซีใหญ่มากครับเป็นของปิกอัพแล้วครับนี่ถ้าใครเคยใช้รถเคยเล่นรถนี่มีรุ่นนี้ก็จะรู้ครับนี่คันซีตัวไหน <coughs> โทษขออภัยด้วยนะครับโอ้ไอครับอากาศมันเย็น <coughs> นี่ครับคันซีตัวนี้ผมบอกว่าใหญ่จริงๆครับ <coughs> ใหญ่กว่าของวีโก้ของดีแม็กอีกครับนี่ ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับ นี่คันซีตัวนี้ว่าจะทำเป็นปกติก็ได้นะครับนี่ ถ้ามีคนจองครับ ถ้าไม่มีคนจองก็จะใส่เพลาหกล้อครับ นี่ทำไว้โชว์ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าใครรับชมคลิปนี้ครับ ขอให้ FC มีความสุขนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ นี่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเลยครับ นี่ ร่ำรวย ร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยครับ ครับ เจ้าของอู่ก็ฝากอวยพรปีใหม่ครับ นี่ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อรถไปจากอู่ต่อเติมทรัพย์นี่ ขอให้ร่ำรวยครับ รถขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ นี่ มีงานครับ ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหย่อนเลยครับ นี่ เจ้าของอู่ฝากอวยพรลูกค้าหรือว่า FC ที่รับชมช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งทุกคนเลยนะครับ นี่ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ นี่รวมทั้งช่างนะครับ นี่ร่วมอวยพรให้ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อรถไปจากอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับ นี่ ร่ำรวยมั่งมีเงินทองครับ งานก็อย่าได้หยุดได้หย่อน <coughs> มีงานเข้าตลอด นี่รถไม่ต้องหยุดเลยครับ นี่ เพราะว่ารถอู่ต่อเติมทรัพย์นี่ เช็คทุกจุดนะครับ นี่ ทั้งช่วงล่าง ทั้งคันซี นี่ รอยเชื่อม รอยปะ รอยผุ รอยร้าวครับ เช็คให้ทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องห่วง เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกคันครับ <coughs> เพราะว่าเกียร์ เพราะว่าไอ้เรื่องเกียร์ เรื่องเฟืองท้ายนะครับ รถเราก็ไปรับเขาต่อมานะครับ คันซีก็ไม่รู้ว่ารถตั้งแต่รุ่นไหน พ.ศ. ไหนนะครับ เราก็เอามาเช็คช่วงล่าง มาถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายให้หมดครับ ของช่วงล่างครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ของเราดูแลอย่างดีครับ ใส่ใจลูกค้าทุกคนนะครับ <coughs> ก็ปีใหม่นี้ครับ ขอให้ลูกค้า FC อู่ต่อเติมทรัพย์ทุกคนนะครับ ที่รับชมช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ มีสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยกันทุกคนครับ นี่ โดยเฉพาะช่างทำรถนะครับ นี่ <coughs> ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ สวัสดีครับ